สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับกบบ้านสวน ศศิภาบอนสีนะครับ สวัสดีพี่ทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชม <coughs> มาติดตามนะครับ บ้านสวน ศศิภาบอนสีนะครับผมวันนี้เรามาจัดโปรวันหวยออกนะครับจัดโปรวันหวยออกนะครับ รอบจัดส่งนะครับพรุ่งนี้นะครับผมรอบจัดส่งพรุ่งนี้นะครับ ค่าจัดส่งครับเหมาครับ60 บาทครับปลายทางบวกเพิ่ม20นะครับผมนะครับเราจะจัดส่งทางไปรษณีย์นะครับเพราะว่าไม้จะถึงไว กว่าขนส่งทั่วไปนะครับ หรือว่า พื้นที่ไหนนะครับที่ไปรษณีย์ไปไม่ถึงนะครับก็แจ้งได้นะครับ แจ้งได้เราจะจัดส่ง แฟลชให้นะครับผม นี่นะครับ สวยๆเลยมาจัดโปรนะครับวันหวยออกนะครับ สั่งแรกครับยอดอาชาครับ100 บาทครับเฉพาะวันนี้นะครับเฉพาะวันนี้นะครับยอดอาชา100 บาทนะครับ เป็นไม้สีส้มนะครับกระดูกดำๆสวยๆเลยนะครับ ยอดอาชานะครับไม้อยู่ในกระถาง6นะครับเอาไปที่100 บาทนะครับ100 บาท นะครับ100 บาทนะครับ จัดโปรวันนี้วันเดียวนะครับวันหวยออกนะครับ ใครถูกหวยก็เหมาไปเลยนะครับ ยอดราชานะครับ100 บาทนะครับ นี่นะครับ มีหัวนะครับไม้มีหัวทุกต้นนะครับไม้อยู่ในกระถาง6นะครับ ชินบัญชรหน้าหวานครับชินบัญชรหน้าหวานนะครับเอาไปที่100 บาทเหมือนกันครับ100 บาทนะครับจัดโปรนะครับวันหวยออกวันเดียวนะครับ100 บาทนะครับชินบัญชรหน้าหวานครับเนี่ยสวยๆเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถแอดไลน์มาเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้หน้าจอครับหรือโทรมาสอบถามได้นะครับ นี่นะครับชินบัญชรนะครับลมแรงครับลมพัด ชินบัญชรนะครับเอาไปที่100 บาทเหมือนกันครับ ชายชลนะครับชายชลกระถางนี้ไม้อยู่ในกระถาง5นะครับเอาไป80 บาทพอนะครับ ชายชลนะครับป้ายสวยๆนะครับ80 บาทนะครับป้ายสวยๆชายชลนะครับ80 บาท นะครับ เฉพาะวันนี้นะครับวันนี้ครับโปรหวยออกนะครับ พรเจ้าสัวนะครับพรเจ้าสัวด่างให้สวยนะครับ เอาไปที่120 บาทนะครับ120 บาทนะครับ120 บาท นะครับมี4ใบนะครับด่างทุกใบนะครับ สวยๆเลยนะครับเราไปเปลี่ยนกระถางเลี้ยงนอกตู้ได้เลยนะครับเพราะว่าไม้เรามันมีหัวใหญ่แล้วนะครับ ไม้จะอยู่ในกระถาง6นะครับ โปรเฉพาะวันนี้นะครับ นี่ครับพญามุจลินนะครับพญามุจลินเอาไปที่100 บาทพอนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้วันเดียวนะครับ กระถาง6นะครับพญามุจลินนะครับ เป็นบอนกาบนะครับ เหมือนพญานาคราช สวยๆเลย นะครับโตไปเขาจะกัดสีชมพูนะครับออกสีชมพูนะครับ100 บาทนะครับ หงส์ดรุณนะครับ หงส์ดรุณนะครับไม้สวยๆนะครับไม้อยู่ในกระถาง5นะครับ เอาไปที่100 บาทเหมือนกันครับสำหรับวันนี้ครับ100 บาทครับแบ่ง2ต้นนะครับแบ่ง2ต้น100 บาทนะครับครับอันนี้อยู่ในกระถาง6 100 บาทเหมือนกัน หงส์ดรุณนะครับหงส์ดรุณนะครับโปรวันหวยออกนะครับโปรวันหวยออก น้ำเมืองนนท์นะครับน้ำเมืองนนท์ต้นใหญ่ๆต้นนี้ครับสวยๆนะครับน้ำเมืองนนท์ต้นนี้เอาไปที่120 บาทครับ120 บาทครับไม้อยู่ในกระถาง6นะครับ ไม้อยู่ในกระถาง6นะครับสวยๆเลยนะครับเนี่ยสวยๆเลย นะครับสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับน้ำเมืองนนท์นะครับหน้าส้มนะครับสวยๆเลย เอาไปที่120 บาทนะครับ วันนี้วันหวยออกครับ จัดให้แบบพิเศษนะครับ เกาะเกร็ดนะครับเกาะเกร็ดกระถางนี้หัวใหญ่มากนะครับ ด่างสวยๆเลยเกาะเกร็ดนะครับกระถางนี้ไม้อยู่ในกระถาง6นะครับเอาไปที่120 บาทครับ120 บาทนะครับสวยๆเลยนะครับเกาะเกร็ด120 บาทนะครับ ผมจะไม่ให้ข้าม120เลยนะครับวันนี้ อันนี้หน้าเมืองนนท์เป็นกอนะครับหน้าเมืองนนท์เป็นกอนะครับเอาไปที่100 บาทพอนะครับ100 บาทพอนะครับหน้าเมืองนนท์เป็นกอนะครับ100 บาทพอนะครับ หน้าเมืองนนท์เป็นกอ100 บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจ บอนสีสายพันธุ์ไหนนะครับทักมาสอบถามเราได้นะครับ อันนี้ไม่สวยออกไปก่อนนะครับ เหมือนฝันนะครับ เหมือนฝันกระถางละร้อยนะไม้ในกระถาง6ครับหัวโตแน่นอนครับเหมือนฝันครับเหมือนฝันนะครับสวยๆเลย เหมือนฝันนะครับ100 บาทนะครับ เป็นพื้นใบสีชมพู เป็นพื้นใบสีขาวอมชมพูนะครับเม็ดแดงนะครับกัดเม็ดแดงๆสวยๆเลย เหมือนฝันนะครับเอาไปที่100 บาทครับ100 บาท นี่นาลีบุรพาไปป้ายนะครับสีหวานๆเลย นาลีบุรพาไปป้ายกระถาง6นะครับเอาไปที่80 บาทครับ80 บาทนะครับ เป็นไม้สวยๆเลย80 บาทพอนะครับ80 บาทนะครับผมจะไม่ให้ข้าม นะครับไม่ให้ข้ามนะครับ ไม่ให้ข้าม120นะครับ นี่ครับศิลาเพชร อันนี้ก็ศิลาเพชรนะครับสวยๆนะครับ ด่างด้วยเนี่ย ที่เขาผ่าเหนือดวงได้จากศิลาเพชรนะครับ ศิลาเพชรกระถางนี้ไหมในกระถาง6นะครับ กระถาง6นะครับ หัวใหญ่แน่นอนนะครับ เอาไปที่120 บาทนะครับศิลาเพชรนะครับ สวยๆนะครับ ดูกระดูกครับสวยมากนะครับ ศิลาเพชรนะครับ120 บาทนะครับผม มณีนะครับมณีล้อมเพชรนะครับ สวยมากครับต้นนี้หัวใหญ่แน่นอนเพราะว่าเขามีดอกด้วย นี่มีต้นนี้แถมไปด้วยนี่ต้นเล็กๆนะครับ นี่นะครับ มีต้นเล็กๆแถมไปด้วยนะครับหนึ่งต้นนะครับ มณีล้อมเพชรกระถางนี้ขอที่120 บาทนะครับ120 บาทนะครับ หัวใหญ่แน่นอน อันนี้มี น่าจะฝังข้างมานะครับ สวยนะครับ แต่เอาไปให้เลยนะครับ120 บาทนะครับ120 บาท พรเจ้าสัวหน้าเทพนะครับสวยๆนะครับ พรเจ้าสัวหน้าเทพขอที่120 บาทเหมือนกันครับไม้อยู่ในกระถาง6นะครับ ค่าส่งมาเหมา60 บาทนะครับปลายทางเก็บเพิ่ม20 บาทนะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับ ครับไม้เรามีเยอะนะครับ <coughs> จะไปตู้ไหนกันนะครับ อันนี้มันเป็นตู้ที่ผมกำลังจะเก็บเคลียร์ไม้นะครับ ผมจะเก็บเคลียร์ไม้แล้วก็ ล้างตู้นะครับ จัด เคลียร์ไม้แล้วก็จะล้างตู้นะครับ เพราะว่า ไม้เขามีหัวผ่านแดดมาแล้วนะครับ ช่วงนี้เวลาน้อยครับ อันนี้ สัจธรรมนะครับ สัจธรรมกระถาง4ขอที่50 บาทนะครับ สัจธรรมนะครับ กระถาง4ขอที่50 บาทนะครับ50 บาทนะครับ สัจธรรมนะครับ เทราปตีแผงนะครับใบขาว อันนี้เทราปตีแผงใบขาวนะครับ ไม้อยู่ในกระถาง4นะครับ ต้นโตมากนะครับ ใครสนใจก็เอาไปที่80 บาทครับ80 บาท ไม้ในกระถาง4นะครับ เทราปตีแผงป้ายขาวนะครับสวยๆเลยนะครับนี่ครับ50 บาทนะครับ อันนี้อะไรเนี่ยเป็นกอใหญ่ๆเลย แต่ไม้มันจะอยู่ในกระถาง4นะครับ เพชรเจ็ดสีไม่ด่างเพชรเจ็ดสีไม่ด่าง ไม่ขายนะครับ ไม่สวยไม่ขาย นะครับ กุมภกันนะครับกุมภกันนะครับกุมภกัน50 บาทนะครับกุมภกัน50 บาท ไม้อยู่ในกระถาง4 นะครับเดี๋ยวผมจะ นี่นะครับ แต่ผมแบ่ง2กระถางนะกระถางละเท่าไหร่ไม่รู้อะ100 120นี่แหละหงดรุณ นะครับผมแบ่งให้2กระถางนะครับสำหรับวันนี้นะครับโปรวันนี้นะครับ100 บาทครับกระบี่นายร้อยนะครับกระบี่นายร้อยครับ100 บาทครับไม้อยู่ในกระถาง6ครับมี3ต้นนะครับ100 บาทนะครับ100 บาทครับสำหรับวันนี้นะครับ นี่ ศิลาศักดิ์สิทธิ์นะครับ ศิลาศักดิ์สิทธิ์นะครับศิลาศักดิ์สิทธิ์ไม้อยู่ในกระถาง4นะครับมี2ต้นนะครับด่างสวยๆเลยนะครับเอาไปที่80 บาทนะครับ80 บาท80 บาทนะครับสวยๆเลย นี่นะครับพญามุจลินนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะกัดชมพูอย่างนี้นะครับ ที่ผมแบ่งเมื่อกี้เอาไปต้นละ100เหมือนกันครับ100เหมือนกัน ไม้อยู่ในกระถาง6นะครับ ไม้อยู่ในกระถาง6นะครับพญามุจลินนะครับ เป็นบอนกาบนะครับ เอาไปที่100 บาทนะครับ100 บาท ทรัพย์เศรษฐีนะครับ แก่ไปเขาจะแดงๆนะครับ ทรัพย์เศรษฐีกระถางนี้ขอ80 บาทพอนะครับ80 บาท ทรัพย์เศรษฐีมีแบ่งให้2กระถางนะครับ กระถางละ80 บาทนะครับ อีกกระถางหนึ่งอยู่ตู้นู้นเดี๋ยวผม ทักมาเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดูทั้ง2ต้นเลย นะครับ80 บาทนะครับ อันนี้อะไร พรเจ้าสัว พรเจ้าสัวนะครับ พรเจ้าสัวกระถาง6นะครับ ขอที่120 บาทนะครับ120 บาทนะครับ ค่าส่งเหมา60ปลายทางเก็บเพิ่ม20นะครับผม เราจะจัดส่งพรุ่งนี้ครับ ทางไปรษณีย์ครับ รอบจัดส่งวันศุกร์นะครับ ทางไปรษณีย์นะครับผมนะครับ ใครสนใจไม้ต้นไหนก็แอดไลน์มาสอบถามได้นะครับ เบอร์ที่ขึ้นไว้ให้หน้าจอครับ หรือโทรมาสอบถามได้นะครับ รกหน่อยนะครับ ส่วน ไม่ค่อยได้อยู่สวนนะครับ บางวันอยู่ก็จะตั้งไม้นะ วันนี้จะไม่ให้ข้าม120นะครับ นี่นะครับ หรือใครอยากได้แบบนอกตู้อย่างนี้นะสวยๆ นี่นะครับ หงส์ดรุณนะครับ หงส์ดรุณที่ แก่ๆเขาจะเป็นอย่างนี้สวยๆเลยนะครับ หงส์ดรุณนะครับ หาตู้นี้อีกหน่อย วันนี้ไม่ให้ข้ามนะครับ ไม่ให้ข้าม นี่ครับน้ำเมืองนนท์นะครับ โอ้โหต้นนี้สวยมากครับ มีหน่อด้วยครับน้ำเมืองนนท์กระถางนี้เอาไปที่120เหมือนกันนะครับ120เหมือนกันนะครับ120เหมือนกันครับน้ำเมืองนนท์กระถางนี้นะครับ สวยๆนะครับ ขุมทองนะครับ ขุมทองเอาไปที่100 บาทนะครับ ไม้อยู่ในกระถาง6นะครับ ไม้อยู่ในกระถาง6นะครับ นะครับ100 บาทนะครับสวยๆเลยนะครับ ขุมทองครับ ไม้อยู่ในกระถาง6หมดนะครับ อันนี้ปราสาททองป้ายนะครับ ป้ายแดงๆนะครับ ผมผ่าได้เองนะครับ ขอที่120 บาทนะครับ120 บาทนะครับ ฟอร์มใหญ่ๆสวยๆอย่างนี้นะครับ หัวโตแน่นอนครับ ไม้อยู่ในกระถาง6ครับ แดงๆอย่างนี้นะครับ เอาไปที่120 บาทนะครับ120 บาท นะครับ นำโชคนะครับ นำโชคนะครับสวยๆนะครับนำโชคสวยๆเอาไปที่120เหมือนกันครับ นำโชคนะครับสวยๆเอาไปที่120 บาทครับนำโชคนะครับ นี่นะครับนำโชคครับ120 บาทนะครับ อันนี้ก็น้ำเมืองนนท์ครับกระถางนี้มี3ใบขอ100 บาทครับน้ำเมืองนนท์ครับ100 บาทครับป้ายสวยๆนะครับไม้อยู่ในกระถาง6นะครับ100 บาทเหมือนกันนะครับ ละอองทรายนะครับละอองทรายนะครับสวยๆนะครับละอองทรายเอาไปที่100 บาทนะครับไม้สวยๆอย่างนี้นะครับละอองทรายนะครับละอองทรายนะครับ ขอที่100 บาทนะครับ100 บาทนะครับ สวยๆนะครับเทราปตี เทราปตีกระถาง4นะครับ ขอที่80 บาทนะครับ80 บาทนะครับ80 บาทนะครับเทราปตีนะครับ80 บาทครับกระถาง4นะครับกระถาง4นะครับย้ำนะครับมี2กระถางนะครับ กระถางละ80 บาทครับไม้อยู่ในกระถาง4นะครับ ขอที่80 บาทนะครับสวยๆเลยครับ โตแล้วนะครับ เอาไปขึ้นกระถาง8กระถาง9ได้เลยนะครับสวยๆนะครับสวยๆ อันนี้อะไรพญามนนะครับพญามนสวยๆนะครับ พญามนต้นนี้เอาไปที่100 บาทพอนะครับสวยๆนะครับพญามนนะครับสวยๆเลย100 บาทนะครับ พญามนนะครับ100 บาทนะครับ100 บาท อันนี้ลูกไม้ อันนี้ลูกไม้นะครับ ลูกไม้แดงๆนะครับ ลูกไม้ต้นนี้มันใหญ่มากครับ จะขาย80ก็อะไรอยู่นะครับ ขอ100 บาทนะครับ ลูกไม้นะครับแดงๆครับใหญ่ๆเลย100 บาทครับ ไม้อยู่ในกระถาง6ครับ เอาไปขึ้นกระถาง8กระถาง9นะครับปลูกสวยๆเลยนะครับ ลูกไม้นะครับ จตุรเทพนะครับ จตุรเทพสวยๆนะครับ กระถางนี้ ก้านมันแบบ จตุรเทพนะครับ นี่นะครับจตุรเทพนะครับ กระถางนี้นะครับ ขอที่120 บาทครับ120 บาทนะครับสวยๆเลยนะครับ จตุรเทพนะครับ120 บาทนะครับ ผม ไม้อยู่ในกระถาง6นะครับ ไม้อยู่ในกระถาง6นะครับ นี่ไงสัจธรรมเมื่อกี้มีกระถาง4ขาย50 บาทครับ กระถาง6ใหญ่ๆอย่างนี้เอาไปที่120 บาทนะครับ สัจธรรมนะครับสัจธรรมนะครับ โปรนะครับโปรสำหรับวันหวยออกนะครับค่าจัดส่งเหมา60 บาทนะครับปลายทางบวกเพิ่ม20นะครับ ลูกค้าสนใจ ไม้สายพันธุ์ไหนหรือว่าไม้เลนะครับไม้เก่านะครับทักมาสอบถามเราได้นะครับ เรามีไม้หลากหลายสายพันธุ์นะครับ เรามีไม้หลากหลายสายพันธุ์นะครับไม้ด่างก็มีนะครับโชคเก้าชั้นก็มี นะครับ เอาไปรวมกอสวยๆนะครับ ตู้นี้มีอะไรขายไหมครับ เดี๋ยวดูก่อน ตู้นี้ ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ แต่ก็มีอยู่สวยๆ แต่เวลายกขึ้นมานะครับเขาจะ กลัวเขาใบนี่นะครับเพราะว่าผมไม่ได้แง้มตู้ไว้นะครับตัวนี้ สูงครับไม้สูงครับ ไม้ไซส์แม่พันธุ์นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจไม้สายพันธุ์อะไรนะครับทักมาสอบถามได้นะครับแอดไลน์มาที่เบอร์ไว้ขึ้นให้หน้าจอนะครับหรือโทรมาสอบถามได้นะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูคลิปนะครับบ้านสวน ศศิภาบอนสีของเรานะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ